หิวมาก แก้วหนึ่งครับไปสองแก้วสองแก้ว เฮ้ยไม่เอาไม่เป็นไร ผมนานๆผมจะได้มาซื้อบ้างผมอุดหนุนแล้วกัน ถือว่าผมอุดหนุนแล้วกันนะผมขอร้องละ เอาตังค์ผมเถอะโอเค ร้อนแล้วนะ จะหาอะไรกินนะครับ ครับขอบคุณนะครับ ครับ ร้อนมาก ขอบคุณนะครับ ได้ครับ หิวมาก แก้วหนึ่งครับไปสองแก้วสองแก้ว เฮ้ยไม่เอาไม่เป็นไร ผมนานๆผมจะได้มาซื้อบ้างผมอุดหนุนแล้วกัน ถือว่าผมอุดหนุนแล้วกันนะผมขอร้องละ เอาตังค์ผมเถอะโอเค ร้อนแล้วนะ จะหาอะไรกินนะครับ ครับขอบคุณนะครับ ครับ ร้อนมาก ขอบคุณนะครับ ได้ครับ หิวมาก แก้วหนึ่งครับไปสองแก้วสองแก้ว เฮ้ยไม่เอาไม่เป็นไร ผมนานๆผมจะได้มาซื้อบ้างผมอุดหนุนแล้วกัน ถือว่าผมอุดหนุนแล้วกันนะผมขอร้องละ เอาตังค์ผมเถอะโอเค ร้อนแล้วนะ จะหาอะไรกินนะครับ ครับขอบคุณนะครับ ครับ ร้อนมาก ขอบคุณนะครับ ได้ครับ หิวมาก แก้วหนึ่งครับไปสองแก้วสองแก้ว เฮ้ยไม่เอาไม่เป็นไร ผมนานๆผมจะได้มาซื้อบ้างผมอุดหนุนแล้วกัน ถือว่าผมอุดหนุนแล้วกันนะผมขอร้องละ เอาตังค์ผมเถอะโอเค ร้อนแล้วนะ จะหาอะไรกินนะครับ ครับขอบคุณนะครับ ครับผม โอ้ร้อนมาก ขอบคุณนะครับ ได้ครับ หิวมาก แก้วหนึ่งครับไปสองแก้วสองแก้ว เฮ้ยไม่เอาไม่เป็นไร ผมนานๆผมจะได้มาซื้อบ้างผมอุดหนุนแล้วกัน ถือว่าผมอุดหนุนแล้วกันนะ ผมขอร้องละ เอาตังค์ผมเถอะโอเค ร้อน